ไปครับพี่รายการนี้สองร้อยครับผมไม่ค่อยไปนะ ผมบอกนะพี่นะใครทันวันนี้ยินดีครับ ในพาราโซนนี้สองร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยสัตตะโลหะหลังชนวนพี่บอยท่าพระจันทร์นั่นมาแล้ว มาอีกแล้วพี่ โอ้ขอบพระคุณครับพี่ซีเอสยูครับอ่าลุยครับพี่สัตตะโลหะครับ หลังชนวนพี่บอยท่าพระจันทร์นี่ หายากด้วยรายการนี้ครับ
ข้ามไม่คุยกับใคร
ดูดิ นี่ ต่อโค้ดอะไรด้วยนี่รายการนี้ครับ เรียนเชิญครับ สองสี่เจ็ดเก้าครับป่ะเรียนเชิญครับ เนื้อสัตตะโลหะหลังชนวนพี่บอยท่าพระจันทร์ครับสองร้อยครับ คือเหรียญเนี้ยพี่ใส่ได้เลยนะเมื่อวานนี้จบกันแบบนะครับนะองค์หนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยนะครับหลังชนวนนะครับในกลุ่มนะตอนนี้เล่นหากันนะครับลองไปได้ไปลองไปเจอดูนะ นะครับพารานี้แบบสบายได้เลยครับสองร้อยบาทครับ เรียนเชิญครับสัตตะโลหะหลังชนวนพี่บอยท่าพระจันทร์นับสาม นับสองนับหนึ่งครับไปครับพี่ไม่มีใครให้มากกว่าสองร้อยบาทดูให้ดีนะ หลังชนวนครับ เนื้อสัตตะครับหลังชนวนพี่บอยครับโดดได้โดดประหลาดได้ปาดถ้าไม่มีใครให้มากกว่าสองร้อยบาท นับสามสองหนึ่ง จบการประชุมครับ เรียบร้อย สองสี่เจ็ดเก้า สัตตะโลหะหลังชนวนพี่บอยท่าพระจันทร์ โอ้โหจริงไหมเนี่ยสองร้อย พี่ครับสัตตะนะหลังชนวนพี่บอยท่าพระจันทร์ เลขสองสี่เจ็ดเก้า ไปครับ ผมว่า นะ ทำไมเงียบจังครับรายการนี้เอาแล้วไงนอนดีกว่าผมว่า
เช้าเหรอ
นะสองร้อยครับเนี่ยเจ้าไม่มีใครอยู่ใครอยู่ในไลฟ์ขอเลขเก้าหน่อย
เช้าแบบเหมือนเดิม